สวัสดีครับทุกท่านนะครับสวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีเอ้ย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  ไม่กลัวเคนชิโร่เลยเหรอวะ หมัดดาวเอาเอามามาหมัดดาวเหนือ หมัดดาวเหนือ หมัดดาวเหนือ เตะไอ้นี่แก หมัดดาวเหนือ หมัดดาวเหนือ หมัดดาวเหนือเออไปกันแล้วโอ้ยโดนยิง อย่าทำผมเลย อย่าทำผมเลย นี่ ซ่าเหรอฮะ เคนชิโร่นะครับ นี่เราจะมาโชว์ หมัดให้ทุกท่านได้รับรู้นะครับว่าเคนชิโร่ในหมัดหนักขนาดไหนเฮ้ยอย่าพึ่งนี่อย่าพึ่งมาต่อยกันก่อน เคนชิโร่ อ้อเตะเตะตูด นี่ นิดนึงใครป่วนกูใครป่วนใครป่วน เคนชิโร่ อืมอืมอืม เคนเคนชิโร่เข้าใจไหม อืม อ้าว โอ้ โอ้ยยิงซ้ำอีก ก็ผิดแล้วเป็นเคนชิโร่ แล้วเราเข้ามาที่โรงพยาบาลนี้นะครับซึ่งผมก็ได้ลง first person ไว้นะครับ อ่าเป็นไง สุดยอดชีวิตฮะ เอาเอามือหมุนไปไหนเนี่ย เป็นไงล่ะโอ้โห ก่อนที่จะไปครับก็ ไปตบไอ้พวกตุ๊ดนี้ก่อนเอาไปโต๊ะ อ่าเดินอย่างงี้ มองอะไรตุ๊ด มองกูดิมาต่อยกูเคนชิโร่ หมัด หมัดดาวเหนือพิทักษ์โลกโอ้ย ดาวเหนือดาว ไอ้ ดาวเหนือพิทักษ์โลก เข้าใจไหมไอ้ตุ๊ด เอออย่าเพิ่งยืนอย่าเพิ่งยืน อ้าวหมด <laughs> นี่เตะหลังหัก ดัดสันดาน นี่ โหหน้ามึง <laughs> ยังกระพริบตายังมากระพริบตา หลับตา ได้แล้วอ้าวเหยียบไม่โดน ได้แล้ว หลุมตายแล้ว หัวเราะหัวเราะหัวเราะ หัวเราะ แล้วแล้วนี่มันอะไรเนี่ยนั่งอย่างนี้เลย อ่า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  ยังไม่รู้สึกยังไม่รู้สึกเหรอ ต่อยกันก่อนมาโอ้ยนี่โคตรโหดเลยโหดโหด เดี๋ยวหลบตรงนี้ก่อนอ่าแว่นอ้อยอ้อยพยาบาลเข้ามาช่วยแล้วเห็นไหม พยาบาลหนีนี่ป่ะ ก็หลับทำไมวะ ที่นี่ไม่ใช่ที่นอนแล้วเนี่ย ที่นอนที่นอนไหม ฮะฮะฮะ โอ้ย บัด ดาวเหนืออับ เฮ้ยอย่าพึ่ง ร้องไห้อะฮะ ลูกผู้ชายเปล่าฮะลูกผู้ชายเปล่า ลูกผู้ชายเปล่าลูกผู้ชายเปล่า ลูกผู้ชายเปล่า นี่ยังจะเล่นคอมอีก แล้วมึงเป็นเห่าเราทำใส่ ใส่ หมวกอย่างเงี้ยฮะเตะ เตะ ต่อยเลยไม่เตะแล้วต่อย แล้วปีนโต๊ะทำไมฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ประชาชนนี่อยู่กันอย่างมีความสุขจริงๆเลย เป็นไง <laughs> เดี๋ยวเราจะรับบทเป็นหมอนะครับอ่าเคนชิโร่จะเป็นหมอละ เคนชิโร่เป็นหมอรักษา คนป่วย อ้าวตาย <laughs> ตายเออตายยกโรงพยาบาลดูท่าตายกูซะก่อน สิ่งที่ต้องทำนะครับหลังจากเป็นเคนชิโร่เนี่ยมันก็ต้อง ออก ออกไปตามหายูเลียนะครับยูเลีย โอ้ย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 ความ โอ้ยโอ้ย มึงไม่รู้จักยูเลียมึงจะมาชนกูอีกเหรออ้าวชนเข้าไปลงมา ลงมา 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 ฮะ เรียกแท็กซี่ก่อนนะครับเหมือนเดิมแหละ อืม แท็กซี่ เอ้ยคือแท็กซี่คืออันนี้แท็กซี่แท็กซี่ ฮะไป ไปไหนดีนะ เราไปมี quest สอง quest นะครับมีของ ตัว F ของใครวะไม่รู้ชื่อกับ Little Jacob เฮ้ยมันใกล้ๆนี่หว่า เอา Little Jacob เดี๋ยวา มันใกล้ไม่ต้องขี่หรอกเปลืองตัง เปลืองตัง <laughs> ผมโอ้ยไอ้นี่มันลงไปดอนแล้ว ผมไม่ได้ทำนะครับ โอ้ยแค่รถพังแค่เนี้ย เอา ลุมต่อยกูอีก จะสู้เปล่าเคนชิโร่อะฮะจะสู้เปล่า เคนชิโร่เลยนะเว้ย ตำรวจวะ โอ้นี่เราจากตำรวจครับ เป็นไปไม่ได้คือที่มันจะไม่ใช้สูตรนะครับ เป็นไปไม่ได้ นี่พยาบาลมาทำตามหน้าที่แล้ว เฮ้ยพยาบาลพยาบาลเอ้ยโอ้ย โอ้ยพยาบาล เฮ้ยผู้ป่วย ผู้ป่วย เป็นไงบ้างครับ ตายคาที่อ้าว พยาบาลมากดเงิน <laughs> เอ้านึกว่าจะมาช่วยผู้ป่วยมึงมากดเงินอย่างนี้มึงไม่รักษาจรรยาบรรณของหมอเลยนะเนี่ยอ้าวไปไหนเราต้อง ตามไปครับ ตามไปดูแป๊บนึงอ่าสงสัยคงจะไปช่วยผู้ป่วย กดเงินก่อนอย่างเงี้ยแม่แบบโอนมา อ่ะแล้วผู้ป่วยตรงไหนเนี่ย ทำไมผู้ป่วยเขาจะตายมันยังเดินชิวอีกนะ วิ่งวิ่งวิ่งละ ข้ามทางมาลายแล้วครับเฮ้ยตอนนั้นไม่มีคือผู้ป่วยไม่ใช่เหรอคุณไม่ได้ฆ่าใครตรงนู้นเลยนะในโรงพยาบาลนะมีผู้ป่วย เฮ้ยไม่มีดิคุณยังไม่ฆ่าเลย แล้วมึงไปไหนฮะมึงไปไหน มึงไปไหน มึงมากดตังค์อ่ะเห็นคนเขาตายไหม คนตายอ่ะคนตาย มึงกดตังค์แล้วมึงเดินหนี งานมึงนะเว้ย ทำเป็นสำออยทำเป็นสำออย สำออยเหรอเอาตำรวจมาเลยหนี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 แล้วนี่คือรถพยาบาลคันต่อไปนะครับ <laughs> อ้าวไปไหนละ อ้าวไม่รับเพื่อนมึงเหรอ อ๋อ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นแบบ first person แป๊บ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 ก่อน และสิ่งที่เราจะไปก็คือฮอเครื่องนี้ครับ ไปทำ quest นะครับอ่าขึ้นฮอไป อ่าเบนเฮ้ยอย่าเพิ่ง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 นะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฟังนะ อ่าเราไป quest Little Jacob ได้เลยครับ เฮ้ยเลี้ยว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  อ่า เฮ้ยมันถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วลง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  นี่ลงเครื่องบินแบบเทพเอ้ย โอ้ย เอาตายอีกกูยังไม่ตายนะเว้ย โห ถูกไหม เคนชิโร่ก็ต้องมีรถขับ นี่เลย แต่งเป็นสีขาวเรียบร้อย รอดูดีมีออร่านะครับ เอ่อสตาร์ทรถแป๊บ เอาเพลง ไป อ้าวเฮ้ย โอ้ย โอ้ยอ๋อ First person ทำให้เหมือน เราได้มาเป็นอันนี้ครับ แต่ความรู้สึกกูคือมันลำบากมาก มาแล้วเพลงล็อก อ้าวกูเล่นแบบกูว่ากูเดินไปก็ถึงแล้วนะ เสาหักเลยหัวร้องไห้ อ่าไปเติ้ลเจคอบนะครับ นี่แน่ ถึงแล้ว จะเป็นไง ไปกันเลย let's go Shadow เงา <laughs> เคนจิโร่ เฮ้ย
Hey! Don't move, don't move.
เอ้า เฮ้ยมึงปล้น เคนจิโร่
Don't move. Who are you? Eh? Oh, where you come from? How are you?
Hey, man, I'm here to see Jacob. It's Nico.
Nico?
กูคือ กูคือ เคนจิโร่
So boy just beat off the door.
นะครับ
So boy just call himself Nico, say he want to see a road boy.
อ๋อนิโก้นะ มันคือเพื่อนของฉันเองแหละ
Your boy that? Sure. Come on, you. Come upstairs, go talk to Jacob and thing.
เคนชิโร่ นี่มึงแค่นี้มึงจะสู้เคนชิโร่เหรอ ไม่กลัวหัวระเบิดเหรอครับ
Go and thing, you have to care and thing.
เฮ้ยหนังโป๊
Oh, it's okay.
Yeah, man. See, you say, you have to watch what you do, you know.
Hey, don't worry about
See how your boy over there, so Nico, go deal with him soon.
Oh, Miko, you alright?
it. No problem. It's good and
อืมพวกมึงนี่หนังโป๊กันนี่ว่ะ ผมจะได้ปกติละ เล่นอย่างนี้มันลำบากนะครับ เอ่อ เรามีทางที่จะไปต้อง ขึ้นรถไปนะครับ อ่ะ ด้วยจักรยานคันเดิม สตาร์ทแป๊บนึง อ่าไป <laughs> เคนชิโร่เขารณรงค์ครับ ขับจักรยาน เอ้าชนกูอีก นี่ชนกูเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้อ อ๋อ โอเคนะครับ ไปแล้ว เฮ้ยจากไหนเนี่ย ขับมาปกติ เออ ปกติอย่างงี้สิ โอ้โห ทำไมตูดเป็นอย่างงี้วะ ตูดอย่างแน่น อ่า ขับไปแล้วครับ ขับไปแล้ว เฮ้ยตำรวจเอ้ยอย่าโอ้ยชนตำรวจแล้ว โอ้ย จักรยานมันขับตรงฟุตบาทได้ไม่ใช่เหรอฮะขับได้เหรอวะ กฎหมายใหม่ใช่ไหม โอ้ยอีกแล้ว โอ้ยเสาเสาโอ้ยโอ้ยอย่าเหยียบอย่าเหยียบเหยียบขาโอ้ยโอ้ย กรีดเลยคันนี้แล้วกันคันนี้น่าจะไม่ล้มนะครับเลือดจะไม่ลด ออกมาไอ้ตุ๊ด อืมต่อยหน้าทีหนึ่ง เออแลกกันเอาจักรยานไป <laughs> ว้าวอ้อเอ้ยเอ้ยเฮ้ยความความยางยาง อย่ามาสวนเลนนะครับ พี่ไม่ชอบโอ้ยบินมาแล้ว เฮ้ยตัวนี้มันกั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถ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 เกือบแล้ว ทำไมตอนนี้มันแข่งอย่างวะ โถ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  มาขับแบบคนปกติดีกว่ามันลำบากขนาดนี้ เคนชิโร่ขับรถเป็นนะครับใคร ยังไม่เคยเห็นเคนชิโร่ขับรถก็ดู ดูไว้เป็นแบบอย่างครับเฮ้ยไปเร็วๆเฮ้ยตำรวจอีกแล้ว แค่ขับ ไม่จ่ายค่าทางด่วนแค่นี้ เฮ้ยบัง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 เฮ้ยออกไปแล้ว โอ้โห เรามาฟังของเจอร์นี่ ไม่เอา บังอีกแล้ว โอ้ยไม่ใช่อย่างนี้ดิ โอ้ลำบากมากการเป็น first person เนี่ย แม่งไม่ค่อยเห็นทางนะครับผมเข้าใจเลยว่า เคนชิโร่รู้สึกยังไง <laughs> รีบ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  ไอ้มันก็สัใจในการชนกะหรี่นะครับชนเอาตำรวจเห็นอย่างเงี้ยโอ้โห ตำรวจ ดักเอาเอาไม่ไม่ดักทางกูได้ตลอดเลย
Turn you into a certified winner one hundred percent of the time. Come to the people
เฮ้ยเฮ้ยบังบังบัง
different. Brucey's Executive Lifestyle.
ถึงแล้วเว้ยเย้
Brucey's Executive
ถึงแล้วเว้ยโอ้ยตีลังกา โอ้โหน้ำน้ำท่วม เขาเรียกว่าฉากประกอบ
That's some good shit. You done cleaned me out.
อ่าโทรศัพท์นะครับ
Yo, I'm all out of product. Dropping in to pick some up. Be ready.
ช่างแม่งแล้วกัน อ่า รู้สึกจะให้ตามไป เมื่อกี้รู้สึกจะค้ายาด้วย อย่าให้มันเห็น <laughs> อย่าให้มันเห็นนะครับ อย่าให้
So close to a brother. Okay, then I'll chase you.
เอาไปไหนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันเร็วยังวะ เฮ้ยเร็วเร็วมันรีบมันรีบรีบวิ่งเหรอ ใส่ชุดเคนชิโร่มา ขนาดนี้ยังไม่รู้เลย มันให้ค่าอะไรให้ตามไปวะ ไหนคุณลองฆ่าดิ เอ้าหายไหนแล้ว
Oh, you're just begging me, eh?
เฮ้ยมันเข้าห้องมาแล้วเว้ย เตรียมปืนเตรียมปืน อ้าวชั้นล่างเหรอ ไม่บอก
I know, cat, you don't wanna fuck.
โอ้ยไม่ทัน แม่งเอ้ย ตูเปิดได้ก็ไปบอก แล้วมึงจะเข้าบ้านทำ ทำควยอะไรวะ มึงเดินวนอ้อมก็ได้มันจะเข้าทำไมเนี่ย พากูงงเนี่ย โอ้โห ต้องมาทางนี้ต้องมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเราโบกแท็กซี่แล้วกัน ด้วยความรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวหาแท็กซี่โบกตรงนี้ เดี๋ยวยิงเลยฮะ ยิงแม่งเลย หาแท็กซี่โบก อ่ะเจอแท็กซี่ละ เฮ้ยมีคนนั่งเหรอ มีคนนั่งเหรอ ไม่กลัวเว้ยแว่นออกมา อย่ามาซ่า อ่า ไปนั่นเลย ทำตัวเป็นเงานะครับ โห เสียตังค์ขนาดนี้
That's some good shit. You done cleaned me out.
รอนะครับ เดี๋ยวมันจะเดินมา อีกไม่ช้านะ ครับ
I'm all out of product. Dropping in to pick some up.
มาละ โทรศัพท์ด้วย ตามไปอย่าให้เขาเห็น
Yo, back off, you bitch.
เฮ้ย เห็นแล้ว
Okay.
จับจับจับ
I didn't have none of that split.
ออกไปแก โหมีโยนของ
Protect yourself.
มึงรอกูด้วยเปิดประตู นี่เฮ้ยโห ที่มันโคตรโคตรคนฟีลลิ่ง โหโดนรถชนไม่เป็นไร มึงนี่กี่ไปแลอาหารวะ โอ้โหมึงวนเข้าบ้านมั่วตัวเนี่ยเฮ้ยเข้าด้วย โอ้โหโยนคนอย่างนี้ เฮ้ยมีคนเยี่ยว <laughs> มีคนมาเยี่ยวแถวนี้ด้วย โอ้โห โอ้โห ทำไมมึงเดินกันเร็วจังวะ ห้องนี้ใช่ไหมครับ นะปกติแป๊บนึงครับ เรียบร้อย เฮ้ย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 อย่าพึ่งนะ สามตัวใช่ไหม เปลี่ยนกระสุนอยู่เข้าใจแล้ว ผ่านแล้วครับ ให้กูดีจังนานไอ้ลูกตุ๊ดนี่ เฮ้ยให้กูตามไม่ให้กูหนี ขอกระสุนหน่อย เฮ้ยมันมีนี่เว้ย มีนี่ด้วย ว้าว มีไอ้เจคอบโทรมานะครับ
Tell Batman that I got rid of the contract.
โอ้โห อย่าหวังจะได้เจออีกเลยนะครับ อย่าหวังเลย สิ่งที่ผมจะทำก็คือต้องขึ้นไปสู่จุดสูงสุดนะครับ ด้วยระบบ First Person ที่ผมมีแล้วก็เพิ่มพลังเลือดนะครับเพราะผมจะ Free Running นะครับโอเค วิวมันสวยงามจริงๆโอ้โหสวยงามจริงๆเลย เราต้องดูนะครับว่าเราสามารถกระโดดไปทางไหนได้นะครับไม่งั้นตายห่า นี่ตรงนี้ได้เดี๋ยวนึงดูทางนู้นก่อน เราต้องสังเกต ให้ทั่ว เบรกเบรกเบรก โทรมาอีกแล้ว
All right, man.
ตรงนี้ก็โดดได้นะครับ ทางนี้ใกล้มันไม่ค่อย ท้าทาย ทางไกลนะครับ <laughs> ทางไกลแล้วกูตายมันก็ยิ่งนี่ ตรงนี้ เตรียมตัวจากข้างบนเลย วันนี้เราจะมา free running ทางโน้นดีกว่าถึงมันจะใกล้แต่มันก็ยังสามารถ free running ได้ ไม่ถึงกับตายนะครับเย้ โอ้ยหน้ามุดเลย ฮึบ นี่ตีลังกาผมไม่เห็นอะไรเลย ลงลงลงตึกครับ ฮึบนี่ <laughs> คว่ำเลย เป็นไงล่ะทุกคนผม free running นะครับ free running เจาะยางต่อยแล้ว ต่อยกันแล้ว สักฝุ่นเปล่าฮะ สักฝุ่นเปล่า โอ้ยโอ้ยอะไรกูโดนต่อย โอ้ยโอ้ย หน้าเหวอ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 เหรอ เคนซิโร่อะ เคยเห็นรถไฟไหมครับ โอ้ยลงมาทำไม เคยเห็นรถไฟโอ้ยโอ้ยกูโดนไฟ โอ้ยรถ หน้าคว่ำลงดินเลย เฮ้ยคุณตำรวจยาคุณตำรวจยา โอ้ย ฟ้าเหรอ ตำรวจอยากตายเหรอฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีรถระเบิดด้วยโอ้ ตำรวจอยากตายเหรอ ไหนตำรวจอยู่ไหนอยู่ทางนี้ ซองเหรอครับ ตายยังตายละไอ้ยังไม่ตาย ตบตบตบนี่ตบ นี่โอ้ยเราชนโอ้ ตำรวจกันเองยังชนกันอ่ะ เฮ้ยลูกซองอย่าอย่ายิงลูกซองอ๋ออ๋ออ๋อ แม่งเลย ยิงกูซ้ำอีกนะ สิ่งที่ผมต้องทำก่อนที่จะเลิกนะครับคือการจุดพลุ จุดพลุ จุดพลุวันเกิดนะครับผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้ อ่าจุดไปสัก เก้าดอก เอ้ยตำรวจเหรอผมจุดพลุเฉยๆนี่เป็นไงสวยงามเลยทีเดียว สวยงามไหมครับ สวยงามมาจุดเลยตอนกลางวันตำรวจบอกบอกมึงมาจุดเลยตอนกลางวันเนี่ยนี่พลุครับสวยงาม โอ้ยสวยงามจริงๆเลย เฮ้ยเออโอ้โหไม่ต้องรอนู้น เป็นไงครับพลุผมมันสวยขนาดไหน สวยขนาดที่ตำรวจนี่ต้องลงไปนอนเลย กูไม่ใช้อะไรกูใช้อันนี้ ยิงแม่งเล็งตัวเลย ป่ะ นี่รองเท้าเหยียบไม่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 ไหม้ โจรที่มีจรรยาบรรณนะครับก็ต้องฆ่าคนเป็นพิเศษ ล็อกด้วย เรื่องวิ่งอัดทำไมลงไปเออนี่ลงไปอย่างถูกวิธีอ้าวตายเลย <laughs> แล้วกูวิ่งอัดเหมือนกันเลยนะ นี่ยิงขา โหแค่นี้เราก็มีตังเอาไปขับเอาไปขึ้นแท็กซี่แล้วครับ แค่นี้เราก็มีตังแล้วนี่เจอลูกซองหน่อยไหมอีอ้วน ไออ้วน ไออ้วน ไออ้วนโอ้โหมึงนี่วิ่งโคตรเร็ว ไหนลองปาระเบิดดิสงสัยวงจะแตกนะ วงน่าจะแตกนะครับเดี๋ยวผมขอวิ่งไปหาพวกมันก่อน คนมันเยอะโอ้ยรถชนโอ้โห โอ้ยไม่ถึง ไม่ถึงไม่ถึง ก่อนเลยก่อนเลยก่อนเลย ไปคนละทิศคนละทางเลยนะครับ นี่ไง ชาปนกิจอีกที อย่าหวังจะได้เกิดมาใหม่ โอ้ยกูเนี่ยแหละ โอ้ยยิงกูอีกแล้วโอ้ยพอแล้วพอแล้ว